ความรักของคุณเจนนี่กับคุณกึ้งนะฮะหลังๆเนี่ย
ครับผม
คือเราจะไม่เห็นสองคนเนี่ยหลายคนก็จะสังเกตเลยว่าไม่ค่อยได้ลงภาพคู่นะฮะเจนนี่ก็ตอบไปหลายครั้งแล้วนะก็เป็นก็เป็นเรื่องส่วนตัวก็ไม่ได้ลงบ่อย
จริง ครับ แต่เขาบอกไม่ได้อยากให้คนโฟกัสที่เรื่องความรักมากเกินไปใช่ไหมฮะ
ใช่ก็เลี่ยงที่จะตอบคำถามนะฮะล่าสุดชาวเน็ตก็มีการไปจับสัญญาณผิดปกติเล็กน้อยนะฮะที่เจนนี่เนี่ยเขาโพสต์ข้อความเหมือนตัดพ้อลง
ครับ ครับ
ไอ จี นะครับก็แปลเป็นไทยเลยเนาะ
ว่าไงฮะ
นะฮะว่าไม่ว่าคุณจะมีการศึกษาสูงแค่ไหนเก่งแค่ไหนรวยมากเท่าไหร่หรือเท่ขนาดไหนวิธีการที่คุณทำกับคนอื่นมันคือสิ่งที่บ่งบอกถึงตัวตนของคุณนะครับ
ครับ อุ้ยพูดถึงใคร
จนทำอุ๊ยพูดถึงใคร
นั่นน่ะสิฮะ
นะฮะก็คือเหมือนเหมือนน่าจะลงเป็นคำคมปกติแต่ว่าพูดถึงใครเนี่ยเจนนี่น่าจะรู้คนเดียวนะฮะ
เป็นโค้ดไว้เฉยๆนะฮะ ครับผม
จนทำให้มีคนเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจเจนนี่มากมายแถมมีการโยงนะฮะสาวเจนนี่เนี่ยต้องการจะพูดถึงใครเหน็บใครหรือเปล่านะครับ
ครับ ครับ
นอกจากนี้คุณใหม่รัชดานะฮะช่างทำผมคนพิเศษคนสนิทเนี่ยนะฮะ
ครับ
ยังมีการลงภาพ ไอ จี ส่วนตัวพร้อมแท็กหาเจนนี่ด้วยข้อความที่ว่า I don't know
Yeah
และเดี๋ยวเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะฮะจนกลายเป็นการตอกย้ำนะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะต้องมีเรื่องราวมีอะไรในกอไผ่
อ๋อนี่คือพี่ใหม่รัชดา
หลายคนก็เลยสงสัยว่าเจนนี่เนี่ยออกมาโพสต์ตัดพ้อแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าอ่ะเลิกกับคุณกึ้งหรือเปล่านะครับมันก็เลยมีการโยงใยกันไปไง
ครับ ส่วนใหญ่คนก็โยงไปทางนั้นนะ
ไปแปลกันเองหมดเลยซึ่งเจ้าตัวนี่แหละคือคนที่รู้ความจริงที่สุดนะครับ
ครับผม
แต่งานนี้หลังจากข่าวนี้ออกไปเนี่ยนะฮะในแฟนเพจดาราชื่อดังนะฮะเพจหนึ่งเนี่ยก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะฮะโต้ว่าเจนนี่กับกึ้งเนี่ยยังไม่เลิกกันแน่นอนเพราะเพิ่งเห็นคุณเจนนี่เนี่ยไปทานข้าวกับครอบครัวของกึ้งมาเองคือไปทานข้าวกันแบบหมาดๆเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอต่อไปนะครับถ้าเกิดว่านักข่าวหรือว่าคุณเจนนี่มีอีเวนต์ก็คงจะมีการมาตอบเรื่องนี้เนาะ
ครับผม อืม สุดท้ายเราก็ไม่รู้อยู่ดีนะฮะว่าคือใคร
ไม่รู้
แต่เพิ่งเห็นหน้าพี่
คนที่รู้คือเจ้าตัว
เพิ่งเห็นหน้าพี่ใหม่รัชดาว่าคนนี้นี่เอง
คนนี้ไงรู้จักพี่ใหม่
รู้จักแต่เจ๋งพัฒนาการ
<laughs> อ๋อ
ช่างเราช่างเราเจ๋ง
อ๋อเหรอเจ๋งพัฒนาการกับคุณใหม่รัชดา
เจ๋งกระต่ายพัฒนาการ ครับผมอ่ะข่าวนี้ก็ได้ติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายจะไปลงเอยที่ใครหรือว่าอย่างไรนะครับผม
ครับ